สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ค่ำนี้ครับ สิพามาอัปเดตนะครับ คอกวัว หลังใหม่นะครับพี่น้อง มื้อเช้าปูเริ่มมุงหลังคานะครับ และตอนนี้ก็มุงหลังคาเสร็จแล้วนะครับ มื้อเช้า เพิ่นได้ข่าวหนึ่ง ฟังนี่นะครับเพิ่นก็มุ่งฟังนี่ไปฮอด ไอ้ บ่เที่ยงดอก แล้วเพิ่นก็มาไล่ หาข่าวไม่ข่าวนะครับมาตี้ฟังนี่ แล้วก็มุ่งนะครับ ใส่ลบเรียบร้อย เขาเอิ้นลบแม่นบ่ เอิ้นลบหรือเอิ้นขอบ หรือเอิ้นอีหยัง เสร็จแล้วครับ งานมุงหลังคาถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับตอนนี้ เหลือ งานล้อมนะครับ ล้อมคอก เหลืองานล้อมคอกนะครับ พี่น้อง สองเท่าผู้ยิ่งใหญ่ครับ ปูลำดวนกับนาสหานะครับ ปูลำดวนกับ ไอ้ ลุง สิเอิ้นลุงหรือว่าเอิ้น ปูปูสหานี่แหละ นี่ครับ และที่สำคัญนะครับเรามี ทางเข้าบ้านพร้อมไว้ทางเข้าของคอกงัวพร้อมนะครับ นี่ครับ คอกวัวละมุงหลังคาเสร็จเลยนะครับวันนี้ มื้ออื่นก็ได้เฮ็ดงานในโฮมแล้วครับพี่น้อง เหลืองานแอม เฮ็ดล้อมคอกเฮ็ดประตู เฮ็ดลกเฟือง แล้วก็ เอาท่อน้ำมาใส่นะครับ ท่อน้ำมาว่างนะครับเพื่อที่จะ ไว้เปิดน้ำใส่ให้งัวนะครับ นี่ ก็ รถ นี่คือหม่องผูกงัวชั่วคราวครับ กันหน้างานนี่ ผูกไว้ชั่วคราวนะครับ อ่าทีมงานรถตู้กำลังจะออกเดินทางครับ ปูเอาทองคำกับคอกแล้วครับ โอ้แล่นเลยพุ่นน่ะ บ่ธรรมดาโอ้หิวน้ำแห้ง หิวน้ำแห้งแล่นใส่น้ำเลยครับกินน้ำหลายแห้งเลยพี่น้อง ควายนี่กินน้ำหลายแห้งนะครับโต๊ะละสองถังเลยครับ ถังไอ้ ถัง พลาสติกถังที่เฮาใส่กันเนี่ย ตัวหนึ่งกินสองถังครับแต่งัวนี่ถังหนึ่งกินบ่หมดครับ แต่ควายนี่คือสองถังนะครับพี่น้อง คักแห้ง นี่ครับนี่คือ ทาง เขามาของงัวครับ พ่อเอกจัดให้ครับ ตอนแรกมีกันแท่อยู่หันนะกันแท่อยู่คู่นั้น กันแท่ บัดนี้ก็ขามเทดิน เนี่ยกันแท่อยู่พุ่นนะครับ อยู่ขอบนั่นนะแล้วบัดนี้ก็เทดินปิดมาทางนี้นะครับ แล้วก็ใส่รถดัน รถ สมแล่นเขาได้ รถยนต์ก็แล่นเขาได้ครับ นี่ ความกว้างนะครับความสูงก็คือสูง เสมอเลยฟังพุ่นฟังนี่แหละก็กันแท่นะครับ สูงสมหัวกันแท่เลยครับ แต่ว่าดินเพิ่นมีแต่ก้อนใหญ่ๆพวกนี้ เอ้ย หายกว่าดินภูเขา วันนี้ทางทีมงานน้องอิงนะครับพุ่นไอ้เพิ่นทาให้มืดนะครับพี่น้องเพื่อที่จะดูไฟบ้านนะครับเพราะว่าหัวหน้าสร้างศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ มาเปิดไฟให้นะครับ เพื่อที่จะให้ครอบครัวน้องได้เห็นไฟตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่า เพิ่นบ่มีมือหยุดบ่มีมือว่างนะครับก็เลยบ่ได้เห็นไฟจักเทื่อ มีแต่คำไอ้บ่ยังบ่ทันมืดก็ไปงานแล้วยังบ่ทันมืดก็ไปงานแล้วจังซี่นะครับก็เลยบ่ได้เห็นไฟนะครับ แต่ถ้าเลิกงานมาตีสองตีสามมาเปิดเบิ่งก็น่าจะได้อยู่นะครับแต่ว่า เฮาบ่ฮู้ว่า เพิ่นต่อไว้หม้องใดต้องไปเปิดหม้องใดนะครับเพิ่นบ่ได้บอกไว้นะพี่น้อง เอางัวเถือกหน่อยตัวนั้นเอางัวเถือกหน่อยตัวนั้นมาส้นวาสนาข่อยเดี๋ยว เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเฟืองไปให้ สองทองก่อน นี่คือน้องวาสนาครับ นี่น้องวาสนา งัวเถิกหน่อยไล่ส้นน้องวาสนาข่อยวังหนึ่ง บังอาจมาก เฟื่อง เฟื่องก้อนนี้มีแต่หญ้าครับ แต่สิว่าเฟื่องแห้งก็บ่ถือหรอกครับ ต้องว่าหญ้าแห้ง เบิ่งแล้วมีแต่หญ้าครับ จักเพิ่นสิกินบ่กินบาดนี้ ว้ายว้ายว้ายนี่น้องกระต่ายนี่หว่า เบิ่ง นอนบ่ติงเลยพี่น้อง บ่ดิ้นเลยเว้ย <laughs> ดิ้นแล้ว <laughs> บ่แม่นแข็งเกเรแล้วติคือจั่งบ่ติงบ่ดิ้นพอเม็ด โอ้ ปิดน้ำครับ เนื่องจาก ต่อน้ำเปิดน้ำไปให้งัวครับ เต็มแล้วเราก็ปิดนะครับพอ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาหน่อยเด้อครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ